แจก 5 trick เที่ยวเกาหลียังไงให้ได้จ่ายถูกกว่าคนอื่น
trick ที่ 1 แทนที่เราจะไปจ่ายค่าเข้าสถานที่แยกแต่ละอย่าง ลองเปลี่ยนมาใช้ Discover Seoul Pass แทนจะดีกว่าเพราะมีบัตรนี้ใบเดียวนะ เข้าทำกิจกรรมในโซลได้มากกว่า 70 อย่าง แล้วมันเริ่มต้นแค่พันนิดๆสวนสนุกลอตเต้เวิลด์เช่าชุดฮันบก
แต่เนี่ยแอมเอาไปใช้เข้า
N Seoul Tower museum ต่างๆ
จากปกติแอมต้องจ่ายเป็นหมื่นแต่เนี่ยเหลือแค่หลักพัน
ซึ่งบัตรเนี้ยทุกคนสามารถซื้อผ่าน KKday ได้เลย แล้วใช้โค้ดเนี้ยจะได้ลดไปอีก 10%แล้วมารับที่สนามบินอินชอนได้เลย แล้วแอมก็จัด eSIM มาด้วย ให้เขาติดตั้งให้ที่สนามบินเลยก็สะดวกไปอีก trick ที่ 2
วิธีเข้าเมืองโซลแบบง่ายสะดวกสบาย จองรถตู้มารับที่สนามบิน
แอมพบว่ามันไม่ได้แรงอย่างที่คิดยิ่งใครมากับครอบครัวกับเพื่อน
หาร 4 ตกคนละไม่ถึง 500
ตื่นอีกทีคือถึงหน้าโรงแรม
trick ที่ 3
นั่นคือการเลือกโรงแรมที่อยู่ใจกลางย่านเมียงดง
ได้ช็อปจุใจแล้วไม่ต้องแบกของไกล ไปไหนก็สะดวกเพราะรถไฟฟ้าอยู่หน้าโรงแรม
ซึ่งที่เนี่ยค่ะชื่อว่าลายเมียงดงโฮเทล
location ดีจริงแนะนำ
trick ที่ 4 เป็นสิ่งที่ใครมาเกาหลีอะต้องมีคือการมีบัตร T-Money
มันเป็นบัตรเติมเงินสารพัดประโยชน์
ใช้แตะจ่ายได้แทบทุกอย่างมินิมาร์ท
ขึ้นรถไฟรถเมล์พอที่สำคัญ
เวลาเราขึ้นรถเมล์ที่นี่แล้วเรามีแต่แบงค์ใหญ่เขาไม่มีเงินทอนให้เรานะทุกคนถ้าเราจ่ายเงินสด
เลยเติมเงินใส่บัตรนี้ไว้เที่ยวจะสะดวกกว่าค่ะ trick ที่ 5 อยากออกไปเที่ยวนอกเมืองบ้างแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงแนะนำจองทัวร์ใน KKday มีให้เลือกเพียบ
แอมจองไป 2 อัน ได้ไปปั่นจักรยานในรางรถไฟเก่าไปเกาะนามีแล้วก็อันหนึ่งที่ไปพายเรือคายักในถ้ำเรืองแสงซึ่งอันเนี้ยเป็น unseen ที่ถ้าไปเองอะยากมาก เลยพบว่าไปกับทัวร์ตอนเช้าแค่ไปตามจุดนัดพบให้ทันแล้วหลังจากนั้นคือสบายเลย
และถ้าใครจะจองกิจกรรมอะไรใน KKday อย่าลืมใช้โค้ดนี้นะคะ เพราะจะได้ลดไปอีก 10%รีบใช้กันก่อนสิทธิ์หมดนะคะ หวังว่าจะได้ช่วยเพื่อนๆทุกคนประหยัดกันไปได้อีก และฝากกดติดตามกันไว้ทริปหน้าแอมจะพาไปเปิดโลกที่ไหนอีกจะได้ไม่พลาดกันค่ะ